สวัสดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผมวันนี้อยู่กันที่ตลาดนัดวัดสิงห์นะครับ นี่ เมนูปูนานะครับ
ปูนาจ้า
ดูก่อนได้นะครับพี่ รับประกันมันทุกตัวนะครับ กล่องละ50 บาทเลย คนก็เริ่มเดินเยอะแล้วนะครับผมณวันนี้นะครับ วันที่11 มิถุนายนนะครับ2567อยู่กันที่ตลาดนัดวัดสิงห์นะครับผม ปูนาเขาน่ากินนะครับผม เมนูยำก็มีนะครับ หมูสดก็โลละ100เองนะครับผมที่นี่ถูกมาก ดูก่อนได้นะครับ เมนูปูนาเลยจ้านึ่งมียำมีนะครับผม โอ้ยตอนนี้คนเยอะนะครับผม ตลาดวัดสิงห์นะครับ วันอังคารนะครับ นัดเย็นนะครับ ตอนนี้ปูนาของเราก็หมดเกลี้ยงเลยนะครับ ไม่มีเหลือสักอย่างเดียว
ดูก่อนได้นะจ๊ะ
ตอนนี้ตลาดก็เริ่มวายแล้วนะครับผม คนเยอะนะครับ วันนี้คนเยอะมากเหลือแต่ปูนึ่งกันแล้วนะครับ พวกเรา ปูดองปูสดหมดกันไปแล้วนะครับ โอเคยังไงก็วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมช่องป้าหลานชวนชิมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า